បាទជម្រាបសួរប្រិយមិត្តនិស្សិតនិងសាធារ្យជនបាទយើងឡាយបានជួបគ្នារយៈពេលយូរដោយសារតែខ្ញុំរវល់បាទឥឡូវនេះគឺសុំវ៉មអាប់អឺរៀបរាប់អំពីចំណាយចៃវីនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំនៅនិយាយពីវិសាដដាលដែលសាស្ត្រខ្ញុំជឿស្វើម្ដងទៀតបាទវគ្គដំបូងគឺនិយាយពីវិសាខ្មែរវគ្គទី2គឺនិយាយពីវិសាថៃបាយបាយគាត់ដែរណាครับក៏ ผมจะขอพูดตอนที่หนึ่งก็เป็นภาษาเขมนตอนที่สองก็เป็นภาษาไทยนะครับความหมายเหมือนกันเนื่องจากว่าผมไม่มีเวลาที่จะไปทำสองสองเที่ยวนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับจังยงโจ้ใส่ถุงแต่มมดองน้ำป่าบ่ายนี้กฤจีประวัติภักเขีมนะ้ำป่ากฤจีแต่ตันิสิตบันดิก Crosswalk Beijing นําละไต้หวันอันนี้ก็เป็นเอ่อ background ของผมนะครับก็เป็นอดีตนักศึกษาปริญญาเอกที่เกาะไต้หวันนะครับมานี่คือเชกกรรมชีพได้ถือการถือบทบังคับในกรมฐานนะครับอันที่จํานงจือในบ้านซาเฉียวในក្នុងชีวิตการเรียนฐานบัณฑิตณเกาะไต้หวันนี้เป็นการขึ้นเอ่อภาษาไทย หัวข,ข้อที่ตัวเองได้ทำนะครับในการเรียนนะครับมานนี้เจียมีปรึกษาบรรเทาในขณะจมูกยีนอ่อนน้ำบาอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ปรึกษาที่อยู่ในห้องด้วยกันนะครับอันนี้กุยเจีรัตพ่อในการเรียนขณนะบันทึกน้ำบาภายในเฮลิโคนโะตบุญจัดสามใบอันนี้ก็เป็น ผลงานนะครับ4.33นะครับ GPA อันนี้คือเจียรัตพรวนการเรียนปริญญามาัตรายในจินิกีไรน์ปโตหนึ่งอนุบัณฑิตภายในกรบกองุรกิจเงินงประเทศไทยนะบว่าปริญญาบัตรบาน GPA ปีจนจะสัปโมยอนุบัณฑิตบาล GPA ใบจะห้าสบใบนี่ก็เป็นผลงานที่ได้เรียนปริญญาตรีนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็ได้ GPA 2.76 របស់បរិញ្ញាបត្រគាត់ពេល3.53นะครับបាទនេះជាចំណាយចៃ விய ងនោះបាទតែ3លើតខសអប់លីវអាគេតតពីណម៉ាងជនេះគឺអស់ប្រហែលជាខ្ទង់5 60តែថ្ងៃនៅក្នុងមួយពេលបាទវាការជួលហាងនៅក្នុងសារមិចគឺបែបហ្នឹងបើយើងក៏មកតាមមហូបធម្មតាណាបាទដូចថាយើងនៅស្រុកខ្មែរតបាយស្រូបហ្នឹងណាហ្នឹងក៏ប្រហែលជាមកបាយជើង โบกจะมวยนัง่งอะเพจจัชน้ำพายจะต้องมาเพย์ดลลาติอันนี้ก็เป็นอาหารนะครับค่าใช้จ่ายในการเข้าร้านอาหารนะครับมันต่างจากการอาหารตามสั่งนะครับอาหารตามสั่งนี้ก็บวกกับเครืร่องหดือกก็ประมาณ20ดอลลร์เองนะครับก็อ,อันนี้ก็จะเป็นบวกทิปแล้วก็60-70นะครับ อ่านี่คือจีรูปเพี่อแบ่งโจวหางกากงบิมสมัน,นมาชมื่อวเลจิด็อกบาเลจิด็อกน่คือเนี่ยได้สลัางชิกี้วชก่เติมก,กิมกะไรมือชกเอาอนึงอันมโหกชกให้มันนึจงมันยังของขมาาน,นี่ก็เป็นรานอาหารนะครับเลจิด็อกนะครับก็มีที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวให้้วก็มีให้อาหารด้วยส่วนเจ้าของก็มารับประทานข้างในนะครับในช่วงไหนี่คือเจ เช็คใต,ตัวบ้าลเินปในตัวการวิ่การเปรนจยในตัวจี๋นั่งนาคือลุยนี่ลอยปีดท็กเยอะด้วยนนะนค่าบุญคายนะตัวตามปีดองนบะาบาันบันลุยเนี่ยรับเอาเหมือนสูเด้มาเหมือนสูเต็มาอันนี้ก็เป็น p a y ์เช็คที่รับจากรัฐบาลในเวลาที่ผาตัดไฟนะครับก็เงินนี้ก็ได้จากเงินเสียภาษ,ษีของเรานะครับบาสกัมพีน้บมา ตอปิญญาไม่ก็ดาวัดปรานติดดูดฉวยหนึ่งมาดานบอกเขิ้มนะนี่ก็เป็นกิจกรรมหลังจากรับประทานอาหารนะครับอ่านี่ก็เหมือนกันนะครับก็โชว์สูทตี้นะครับสมูตี้นี่ก็ทำจากผลไม้ผักที่มีผลดีต่อสุขภาพนะครับแล้วเรื่องพวกความด่างนะามา,จากจะส่วนใหญ่นะครับทานแล้วก็กระเพาะอาหารก็เย็นดี อันนี้คือจีสมูทีตะกะลอกปีไพรเชอร์ปีบ er, ัลไลได้ช่วยไดสกงเปียกจีบเซคือเมียนซาธิบาสจรัแต่ยามเต่าทั่วเก็บเปยียกอบเวียังมีตะเจระลอมาอันนี้คือหม้อเกาหลีนะป่ะันนี่ก็เป็นอาหารเกาหลีนะครับอันนี้คือหม้อกรีสอาหารกรีสนะครับบ้า อันนี้ก็เป็นจดหมายจากรัฐนะส่งมาว่าเออรายได้ของเราเกิน2,100แล้วงนั้นคุณไม่ใช่เป็นคนจนละคนก็ต้องอ่าคต้องตัดละต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะ,ะก็รับพูดสแตมค่าใช้จ่ายอาหารประมาณ2คนก็ประมาณ400นะแล้วก็ไปรับบริการประกันสุขภาพฟรี แต่ตอนนี้รายได้เกินก็ต้องออกเองนะครับรัฐช่วยบ้างออกเองบ้านก็พอตกเดือนละประมาณ500ร้อส่วนค่าอาหารก็ออกเองนะหมู่ไปแล้วก็เกือบพันนะดังนั้นก็ต้องขยันทํางานให้เกินหารายได้เพิ่มเกินกว่าพันนะครับเป็นอย่างนั้นทาเพื่ออะไรอย่างนั้นก็ต้องโดยเฉลี่ยแล้วตกประมาณ4ี่พันต่อเดือนนะจึงจะอยู่แล้วเหลือเงินใช้บ้าง អឺនេះគេស្របតៃចេញដល់រត់ដោយសារតែចំណូលបច្ចុប្បន្ននៅវាលើស2100អញ្ចឹងវាផុតពីពិភពត្រីក្រហើយស្គាល់ដល់ពលពីក្រអញ្ចឹងរត់ត្រឹកកាត់ full stem លុយជួយក្នុងហូបនឹងពីរអ្នកម្តាំខ្ញុំ7400ពីមុនហ្នឹងណាបាក់កាត់បាត់ហើយរុយហើយទៅអឺធនធានសុខភាពរត់ជួយខ្លះយើងជួយខ្លះឯងខ្លះណាបាទអញ្ចឹងធនធានសុខភាពនេះក៏អឺកូនស្រែងគេជួយណាបាទអញ្ចឹងក៏ផត់មួយទៅ ញ៉សាត្លៃមហូបបាទអញ្ចឹងថ្លៃសុខវិញគេអាចជិតដល់ចូលដល់500ដុល្លារហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដល់ពីយើងប្រឹងធ្វើការទៅធ្វើឲ្យផតហ្នឹងបាទមកយើងត្រូវចាយ900ដុល្លារទៅ1000ដើម្បីគ្រប់ចំណុចទៅលើថ្លៃមហូបហើយនឹងថ្លៃធានាសុខភាពអញ្ចឹងបើយើងប្រឹងធ្វើការឲ្យតឹងតដាលហ្នឹងបើហួសតែ900ដុល្លារធ្វើទៅឲ្យនៅ seafood time លុយមហូបហ្នឹងមិនឡចឹងអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យលើហ្នឹងហ្នឹងបាទហើយអញ្ចឹងក៏ តែធម្មតានេះក៏ធ្វើការថ្ងៃក្រាស់ឡើងដល់4ទៅ10ម៉ោងហ្នឹងបាទ4ទៅ10ម៉ោងបាទក៏បາງខ្លាំងបច្ចុប្បន្ននេះក៏ធ្វើការមិនບາງមិនក៏14ម៉ោងដែរក្រាស់14ម៉ោងបាទនេះគឺជាចំណាយចៃមានហ្នឹងបាទពីរទឹកជាងទៅ Costco Hotel ម្ដងទៅណាអាចទិញចូកាឡើងដល់200ដុល្លារទៅ100ដុល្លារទៅតាមតើយើងទិញមានសាច់មានគ្រឿងប្រឡះប្រះនៅបន្ទប់ទឹកអីហ្នឹងបើយើងទិញច្រើនវាឡើង200ដុល្លារជាងអញ្ចឹងទៅ รูยายจำนายแต่ t เทรดิชัน่คือจิตรีซาสไยเดียมและวิญญาณไทยติดปันแต่ดำมหัศสรรภเพ,พ,พียมที่นี้เป็นภาพโชว์การไปชอปปิ้งที่คอสโ c โฮเทลนะครับก็2อาทิตย์ละครั้งบางครั้งก็หมดไป200บางครั้งก็ร้อยกว่าแล้วแต่ว่า,าสินค้าของใช้อยู่ในบ้านมันขาดเหลืออะไรบ้างจะขาดเยอะก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะครับส่วนที่ไปซื้ออาหารกินประจําทุกอาทิตย์ก็ทรดิชันะครับก็เป็นอาหาร หลอดสารพิษนะครับค่อนข้างจะแพงหน่อยแต่ว่าทุกครั้งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับไอ้เสียมากที่สุดใจมากที่สุดคือกินข้างนอกนะครับกินข้างนอกนะครับแล้นี่คืจอจี๊บหกชั้นนะบ้าหกชั้นเนี่ย Chinese food บ้าอาหารจีนนะครับ Imabukyapon บ้านาอาหารญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ซะบุซะบุนารับก็ของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับของญี่ปุ่นนี่ไม่มีเขียนทิปให้แต่เราต้องให้นะครับก็ให้เป็นเงินสดไปเดี๋ยวต้องให้ซะบุซะบุนี่ที่อาบ้านได้ทิปเอาติปន្តែญาญเติลได้บ่ตัวไปที่เกมีมันบ้านจ่ายតែมีทิปกระโดยิ่งเติลได้มาอเมริกาก็เทนั้นบ่ามีทิปครบกลายนำมาเติลแต่เอานำสมัยมิ้นญาเอาทิปออก11ดอลลาร์จริงนะบ่าโบกទៅเวล้วง70ดอลลาร์จริงนะบ่าให้มโหดธรรมดานะบ่หาในญาญเดโหดหางจนก็ล่ะ40ไปปี๋เนี่ย อันนี้กิจกรรมเพียบឡើងផ្សារណាមើលផ្សារហ្នឹងក៏ពេញកិច្ចការទៅទីឡាណាครับទុតិយតិนะครับอันนี้គឺមហគ្រួសារឯណាបាទទៅញ៉ាំការទៅអសុខភាពញ៉ាំល្អឯញ៉ាំសុខភាពហ្នឹងម៉ាដាំក៏ធ្វើឲ្យញ៉ាំអញ្ចឹងដើម្បីមានសុខភាពគឺប្រកានកូការជាតិអាស៊ីតនិងជាតិបាជាតិបាអាចារ្យជាតិជាតិអាស៊ីតបានខ្លួនយើងវិទ្យាការណាជាតិអាស៊ីតវាច្រើនធ្វើខ្លួនយើងធ្វើមកជួបបាទអញ្ចឹងអឺដោយសារតែខ្ញុំធ្វើការវាមានម៉ោងប្រះកដោតិច ដល់2:00ម៉ោង5:00អញ្ចឹងទៅម្ល៉េះហើយវា2ម៉ោងសម្រាប់10នាទី2ម៉ោងទៀតសម្រាប់កន្លះម៉ោង2ម៉ោងទៀតសម្រាប់10នាទីអញ្ចឹងវា5:10សម្រាប់10នាទីវាមិនទាន់ហើយដល់2:09នេះបាទវាចូលដល់កាហ្វេ lunch ប៉ះ lunch យើង2:09ញ៉ាំអីចូលបាទអញ្ចឹងហើយអឺមានតែញ៉ាំអីញ៉ាំតិចទូចទៅហើយដល់2:00ទៀតមកដល់10 10នាទីទៀតអាហ្នឹងមិនដល់ម៉ោងយើងបាយថ្ងៃដល់2:00បាយថ្ងៃយើងមានពេលតែ10នាទីទេ ចឹងមាន20នាទីយើងទៅញ៉ាំបាយហើយស្រុកអត់នេះចឹងលឿនបំផុតគឺដំឡូងឈ្ងៀស្វីតពោតដំឡូងប្អ ਾਇ ងឈ្ងៀទឹកដូងនោះមកឥឡូវទឹកដូងនេះក៏វាយកទៅទូកបាត់ហើយនោះបាទទឹកដូងទីវាខុសស្គូមកយើងទឹកដឹងហើយថាទឹកដូងគឺជាថ្នាំសេរ៉ូមសម្រាប់ទេប្រហែលណាបាទវាគំពេញណាបាទដើម្បីមានកម្លាំងដើម្បីស្អំគពះទឹកដូង អាយដលងនេះញ៉ាំតែប្រហែល2នាទីអស់ហើយមួយដាក់ទៅ4ម៉ោងមានកលាំងព្រឹសនេះសម្រាប់ដែលទៅធ្វើការអត់ម៉ោងដូចខ្ញុំទៅញ៉ាំចឹងណាបាទតែมันចឹងទេក្កែះនេះគឺខ្ទីខ្ទីហើយណាបាទហើយទឹកនេះទឹករបស់ខ្ញុំលីឡមនលីមននេះពេលល្អជាងក្រូចឆ្មាប្លែកណាស់វាអត់ហានហើយជាតិអាស៊ីតណាស់ក្លាយជាអាស៊ីតចូលទៅមិនកើតទេអត់ទេជាតិអាស៊ីតពេលចូលទៅក្នុងខ្លួនវាជាអាស៊ីតត្រិចចូលក្នុងខ្លួននេះវាក្លាយទៅជាអាល់កាឡាំងអាខាងលែងនេះគឺលៀងក្កែះលៀងប្រវៀនហើយគឺ จะเจี๊ยบโซลอย่างเนี้ยมเนี่ยยำตามเข้มทัมันเข่าเตะแฟนคนไทยนะครับของอยู่ใกล้ตัวราคาถูกนะครับก็มันหวานนี่นะครับแล้วก็น้ำมะพร้าวแล้วน้ำนิพุทแลมนนะครับทุกอย่างเข้าไปในตัวคล้ายเป็นอะคาไลน์สารด่างนะครับสารด่างทำให้ตัวเราเย็นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับไข่นะครับสองฟองก็มีโปรตีน ทุกอย่างแล้วนั่นยาไปว่าตัวเองจนไม่มีอะไรจะไปกินดีเหมือนคนมีเงินอไอ้กินที่แบบคนมีเงินเยอะๆนั้นก็ของไม่ดีทั้งนั้นนะครับของที่ดีที่ผมบอกนี่นะครับกล้วยมันหวานนะครับอ่าแล้วน้ำมะพร้าวนะครับนี่แหละดีที่สุดละอย่าไปกินพวกเครื่องชูกำลังนะครับนะเบาหวานนะครับเบาหวาน បាទអញ្ចឹងអ្នកដែលទៅទៅពេទ្យមានញ៉ាំណាស់ដំណងឈ្ងៀណាបាទដុកទ័រអមេរិកក៏ឲ្យញ៉ាំម្ល៉េះថ្ងៃហ្នឹងហេតុអីវាមានចិត្តស័យហើយនៅវាមានជាផ្អែមអ្នកទៅទៅពេទ្យគ្រូពេទ្យញ៉ាំដំណងទៅបាត់ឃ្លានហើយព្រោះឲ្យមានចិត្តស័យឬបើមកវិញអញ្ចឹងវាខ្លាយទៅជាអព្យាក្រឹតដែលគេហៅថា neutral ដូចតែយើងញ៉ាំរាល់គេហៅ neutral ញ៉ាំទៅវាអត់មានប៉ះពាល់អីទេណានេះគឺរៀបរបបញ៉ាំជពអត់មានសុខភាពបាទបាទនេះគឺហាងចិនណាបាទហាងចិន ហាងជប៉ុនណាបាទហាងជប៉ុនណ៎បអរនេះគឺប៉ាគតិយខ្មែរណាប៉ាគតិយខ្មែរខ្មែរចិនណាបាទអញ្ចឹងបើយើងទៅហាងចិនញ៉ាំកាដេកតិយគុកចិនវាមានច្រើនរសជាតិដែរច្រើនតម្រង់ដែរហើយញ៉ាំខុសកលៃហ្នឹងគឺថាញ៉ាំមិនចូលទេណាបាទអរនេះកលៃហាងកាស្អកណាកាស្អកខ្មែរយើងនៅឡុងបិចហ្នឹងគឺថាចង់បង្ហាញគឺនេះនេះណាបាទនេះទឹតជីតគីវីដែលដាក់ទៅសម្រាប់មេរោគនិងវ៉ៃរុសណាបាទនេះ มีดังนั้นแต่ว่ามีหนังที้คางรถโจมาคือบัดาง,ง่ายอันนี้เป็นร้านอาหารอยู่ที่หมู่บ้านคนกัมพูชาลองเบชนะครับก็ต้องมีสารเคมีที่กระจัดไวรัสนะครับถ้าไม่มีอันนี้พนักงานรัฐบาลลงมาก็ต้องปิดนะร้านต้องปิดนะครับอันนี้คือออยสเตอร์นะครับนี่ก็เป็นหอยหนางรมก็ก็เป็นราคาก็ตามมีกันไว้นะครับ อันนี้คือสแน็คนะครับสแน็คนี้ก็เป็นสแน็คที่ผมชอบนะครับก็เป็นร,าร้านลูกว่าเป็นรานอาหารคนเวียดนามนะครับก็สูทตี้ดูเรียนสมูตี้กาเฟ่น,นะครับขนมปังนะครับอันนี้คือสแนค็คทั่ผมชคือชมุล,ลีเซนบิมาลเซนไปิคือมาออปเปวียดนามปาทบอย่างไงี้นะ้องตรกรกามเชียร์กรอบมิตรโกรีนะบาโอ้ติโกรีเจ้าขบ้านนี่อาจอยู่ทีบ้านใบปิาสน่ะบาจัเวียดนามใหม่ ตั d m Renew บ้างตัวบ่งนอนมาดำเข็มตอ่อกอดบาร์น้ยช่วงนี้ตัวเมกนี้บาร์เทเลพเน่กัดในตาออปีรยเช็คพเน่เก้าสับแฟร,รม์มใบตามาร้อยมาเพยบองจูนเกนี้คือ50บด,ดลาที่จะเวลาปีรย้ยห้บลารหายแล้วก็บ่งลงจาไปมาติมาดตอนนี้ก็เป็นไป r e n e w l i c e n s e นะครับ r e n e w l i c e n s e นีลล่ก็เอาเรียกว,ว่า Real ID ที่มีรูปหมีนะครับก็หมายความว่า มีรูปนี้ได้สามารถจะใช้ทดแทนพาสปอร์ตได้ในสหรัฐอเมริกานะไปไหนเมื่อไหร่ก็ใช้ได้ ID ID รียูเนี่ยก็พอเอ่อตัวรีโนที่ហៅថារៀល ID Real ID នេះគឺមានរូបខ្លាខ្មុំរូបខ្លាខ្មុំនេះកាតដែលមានអាហ្នឹងគឺប្រើជំនួសパスポートបាននៅក្នុងសារាភិបាលមិនចាំបាច់ប្រើパスポートទេប្រើកាតតែទៅជីឆ្នាំបានគ្រប់ state ហ្នឹងបានគ្រប់ state បាទ นี่คือมหบริการเกียมจุดจุดนะ้บาชมวในะหา้างเวคืออ o าวุ้เรนี่ก็เป็นอาหารอาเมริกันที่ผมชอบนะครับร้านชื่อวู้ d เร็นะครับนีการเลียงร้านมาเลียงร้านนี่คือ6กสัปดาห์นะบวกทิปไวเติร์สว่านี่ยืนเลียงปุ๋ยไข่ไมาลองเจอเตอร์ดีฟคลีนนะเก็บไว้กใบดองเจงรอรโลง่งล้านานนแี่เป็นการล้างรถนะประมาณบวกไปแล้วประมาณหกดอลลาร์นะครับบวกทิป ก็หกเดือนอะไรก็ใช้ล้างครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เขาทำไปไว้ไข่สามเที่ยวนะครับก็ดีแล้วก็สวยงามดีนะครับแต่ปกติแล้วต่อเดือนผมก็ไปใช้บริการประมาณ19ดอลลาร์เองประจำค่ายจอมเตยจุ๊บนายจะต้องประบดอลลาร์้ทน้นมาทกันยืนมันดิฟคลีนได้าดก,การันตาสมอาดติขนมบาทเนื้อบาทเดียบเปียกชิมคือคอสโก้เปียกชิลลิทุทเต ก็อาเลยจังตะมาภัยหลายเต้นะบ่าก็ส่วนใหญ่ผมใช้เสื้อผ้าจากคอสโก้นะครับก็ราคาประมาณตัวละ20ดอลลาร์นะครับก็พอใช้นะครับพอใช้หลักการใช้ของครอบครัวผมนี่ก็2ปีนี่ถ้าเสร็จแล้วก็ลดก,ก็เปลี่ยนนะครับก็ซื้อใหม่นะครับก็ใช้ได้ก็เอาไปดูในนะครับเอาไปดูในที่ขุดเปลี่ยนจังคีมปลาแบบปีฉลามนี่นนนยังโดต่ชุดโยม,ออมาแล้วมาอีกเต็มทำไมตึ้ดเสร็จสอเลยปลาบ้านก็โยเตอร์บ,อรบอรรอปป่อจะในแต่ละอ่างก็ปิดไมเติร์นนะบ่า บานี้กิจกรรมเพียบลพะดาาเลงจุบทงโกนจ่างนั่าก็เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับก็เจอการน,นานๆทีก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็ลูกสาวคนโตนะครับก็จบทั้งด้านสิ่งแวดล้อมนะครับจาก UC ซานตาบาบารานะครับตอนนี้ก็ทํางานกับราชการสาฐอรมรกานะครับตรวจสอบน้ําตรวจสอบดินแล้วก็ ไปตรวจสอบการเปิดปลำลำลั๊มน้มันนะครับลูกสาวคุณกาเนี่ก็จบทางด้านาหมอนะดูแลพวก mental problem แล้วก็สอนเด็กด้วยนะครับแต่ลูกคนเล็กก็จบจาก Your Brown University Top 10 i n ท็ e ป1 e นนะครับก,ลก,ลกบ็ลูกคนเล็กนะครับลูกคนเล็ก บลนี่คือกไลไรมาตุ้มจักในหมอนดาวนั่นคือถ้ายยิมจฉมไอ้เคยจะไปสะอาดจังนั้นมาเิดเด็กจอมสะอาดมีเพลิดามีก,ก็ยังกุยก็น่ยยืนด้ฮอบทุก็้อรู้กับเองกุยเตอร์ก็เป็นที่ไฮกิ้งนะครับก็ห้องน้ำสะอาดนะครับมีที่ให้นั่งนะครับตอนที่เราเดินก็เหนื่อยไปก็พักไปก่อนนะครับอ่ารูปเพืนี่คือในปีเก่าหนังเกตุอะไรนี่หมือนนะบ่า <c oughs> ก็ภาพนะครับข้างหลังก็มี ที่ให้นั่งนะครับเดินเดิีด๋ยนก็หยุดนั่งก่อนมานในกลายเตจ,จ้อคือเตรียมกายไหลหลวงกีไฟนะมาเจริญธรรมดานะครับที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีร้านที่ขายกิฟต์นะครับดาวเขาได้ก็ม,ยมอยามฮกจูปอนนะเดินเดินแล้วก็มาร้านญี่ปุ่นนะครับในตัวเมืองซันตาบาบารานะครับนี่คือฮกจูปอนนะสำหรับปามเนี้ยนะปามเนี้ยเออมาเราไปขบวน តានេះ5កន្នការ5កន្ននេះយើងទៅប្រើសេវាកម្មឡានទៅពីថៃតួមណាមេនថេនហ្នឹងគឺហើយយើងបានចំណាយលុយទៅលើធានារ៉ាប់រងអស់ហើយដូចនេះអត់មកចាយនេះតាំងម្ដងនេះអស់ប្រហែល200ដុល្លារហ្នឹងហើយប្រហែលតែម្ដងទៀតហ្នឹងបាទ200ដុល្លារនេះគឺថាយើងបានចាយប្រចាំខែហើយយើងអត់អីយើងទិញធានារ៉ាប់រងនោះ5ឆ្នាំអញ្ចឹងបងប្អូនដែលសួរខ្វាយជាងនេះ Tính ឡើងទៅ Tính Dealer ទៅយើងមាន Dealer អា เลกงลนะโตอยูอผลผลนะตย่ตาหรืมอมวยกัฟอตอมีกาจะใช้เงินเ่ดิลยคจัาไอ้เจ้านังกลายเื่มีนกูจามบเ็พียมนพียนนะมียนเกอเดในะจรได้้นกานี่น้องั้ไไงมีนไไนันมีกับฟยเาม,มาสลันก็ตอนรถก็ไปครั้งนั้นก็หมดไปสองกว่าดอลลาร์นะครับแต่ว่าเราไม่เสียนกากว่าเราเสียจ่ายค่าประกันประจำประจำเดือนอยู่แล้วนะครับก็ ไปรอหนึ่งิบโมงก็นั่งรอก็ทำอะไรกันไปนะครับอันนี้คือดาวช็อปปิ้งนะบะมีนเมซีมีนรงก้นนะบะมีนเจส่ฟัน,นีนะบะอเอออันนี้คือมอรวใน หนองมอนะบริเวณในครองมอหรือเปล่าก่อนนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับใช้เซลเซอร์วิทนะครับก็สแกนบาร์โค้ดก็จ่ายเองไปนะครับไม่ต้องไปรอคิวนะนานอันนี้ยืมปราศบากการปลุนไอน้น้ำะจานวิวเอโก้ปลุนไอะนะนนต้ตอร์น้มันจากมัดตือ,นนตอร์โต้กับโต้ยี่หอยูฟีน้ำะโต้โต้ยูฟี นี่คือสังเกตต่อด้ไอน,น,นั่ <S <S นแงละบ่ะาานีงคือหกทยนบ่าหบไทยปีเนี้ยก็อออาจจะกตรงปั่นนัเตอรนะบ่าปีเนี้ยเบียหกสตงมใบชีนั่นอาจะสังนั่นแหละเ็ช่องบางลานจะกการนันเบียจุดม,มาเมางช่องบางกตงเจ็ดสตอมลาก็นี้ก็เป็นคาใจ ค่าน้ำมันนะครับต่ออาทิตย์นึงก็ประมาณ70ดอลลาร์นะครับก็ขับรถไปทํางานก็เกือบชั่วโมงนะครับอันนี้เรียงลานะนับประมวลหรืออ่านป่ะนับประมวลลานี่คือยื่นเลียงธรรมดานะสำหรับติ๊กน่องนั่นป่ะอันนี้คือโมกเกเรนันป่ะปีนึ่งอาหารเกาหลีนะครับ mình cứ ngày mà Day đế bà mà đề đế có nhám pha đề có nhám sao tất có nhám đó bà pì là nhám pì bà có những cũng là mẹ là gặp cờ vàng cờ lục sáu bà pha shopping mà khiêm tình sẽ phải chứa và phải khiêm có tình អឺកាបោកណាម៉ោះកាបោកក៏បាត់ជាថ្លៃប្រមាណ300ដុល្លារចុះក្រៅប្រទេសណាម៉ោះហើយស្បែកជើងនេះគឺមានតែក្រុមហ៊ុន Sketcherl ទេដែលមានស្បែកជើងការពីកម្រ L តែមើល Adidas ហើយណឹងណៃ Gino អត់ទេបាទមាននៅដល់អើណាម៉ោះអញ្ចឹងយើងសម្មតិចិត្តពេញ Sketcherl ទៅណាម៉ោះ99ដុល្លារណាម៉ោះហ្នឹងអាម៉ូតចុងក្រោយអានេះគឺសកម្មភាពប៉ះរយៈខ្ញុំក៏ពេញណាស់បាទ មកពេញឯនឹងណាបាទហើយនេះគឺអឺកំពុងពីណាកន្លងតឹកបាទបាទជាមិនចាប់ក៏ដល់ពេលជុំចាប់ហើយដែរបាទចាំជួបគ្នានៅคลิปក្រោយទៀតបាទសបត្តិខាប់អឺជម្រាបលាជ ாய் ជឿនបាយបាយហ្វ្រេន